สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า อันนี้น้องต้อยต้มน้ำผักคูนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้จองเฮาแดงเบิดเลยพอ เพราะว่าเฮาต้มแล้วเฮาก็ต้มเคี่ยวเอาปั้น อันใบมันออกเนาะพี่น้องขี้ที่น้องต้อยตำมันออกนะ แล้วเราก็มาต้มใส่เกลือใส่แป้งนัว ต้มเคี่ยวเอาเป็นน้ำผักคูนแล้วมาซั่วกินกับ หมักม่วงเด้อพี่น้องเด้อนี่ให้มันเย็นน้องต้อยก็สิใส่เกาะใส่กระตุกเอาเว้นใส่ตู้เย็นเว้นนี่ เราสิเฮ็ดให้มันเย็นก่อนยังร้อนอยู่นี่ น้ำผักคูนเด้อพี่น้องเด้อ แม่ไผเคยกินไผได้กินเม่นมาบอกน้องต้อยนี่เด้อว่ามันแซ่บส่ำใด สำหรับน้องต้อยนี่แซ่บ สั่วนะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วใส่มะเขือผงใส่น้ำปลาแดกเวลาเราซั่ว แล้วก็ใส่น้ำผักคูนนี่โอ้ยแซ่บอำลำเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าไผได้กินจะรู้รสชาติว่าแซ่บส่ำใด ถ้าบางคนบ่เคยกินก็สิบ่รู้อะ ตามแต่บางคนเนาะ บางคนก็สิบ่มัก สำหรับต้อยนี่มักน้ำผักคูนแซ่บ บางคนนี่ก็สิตำแจ่ว ตำแจ่วแล้วเขาจะเอาน้ำน้ำผักคูนนี่โกยเนาะ แต่เราบ่เราเว้นซั่วกินกับบักม่วงโดยเฉพาะ มันสิแซ่บแรงพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยจักหน่อยน้องต้อยสิเฮ็ดน้ำ มักม่วงซั่วซั่วน้ำผักคูนสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี สุผู้สุคน พู้นน่ะ อายังออกทุกทวนทุกทวนอยู่เลย ให้มันเย็นจักหน่อยเราก็ ง่ายใส่กระตุกไว้ ได้เครื่องกระตุกใหญ่นี่ได้ค่อนแอวมันขึ้นพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ แต่เราก็สิไปทำการซั่วบัดนี้คูนเราก็ต้มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เราก็สิมาซั่วบัดนี้ หมกม่วงเราก็ตำแล้วพี่น้องใส่เผ็ดผง ส่ำนี้ก็พอพี่น้องเผ็ดหลายกินยาก ใส่น้ำผักคูนลงไป พอแล้วส่ำนี้โอ้ยหอมพี่น้องเอ้ย หอมหอม ข้าวคั่วลงไป ข้าวคั่วก็เป็นเม็ดอยู่ อืม อืม หอมพี่น้อง ซั่วน้ำผักคูนตำตำแล้วเรามาซั่วเนาะ ก็ตำใส่น้ำตาลใส่แป้งนัวเลยเด้อ ซีมเอาไหม อืม คือมันแซ่บแต่มัน อืม สบายดีพี่น้องสบายดีอีกเทื่อเด้อพี่น้อง กิน ซั่ว ตำมะม่วงซั่วน้ำผักคูน อืม แซ่บแซ่บพี่น้องกินส้มมะม่วง อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย ส้มน้องต่อยเด้อ สายค่อยนอน อืม แซ่บแซ่บ มาก็อาบน้ำแล้ว อืม สีมันก็สีออกดำๆเด้อพี่น้อง กินแบบอัน กินเหล้ากินเบียร์เมาเนาะพี่น้องกินไปในช่วงละเลย แบบง่วงนอนเนาะ น้ำกับคมส้ม เผ็ดขนาดเลย อ่ะ ใส่หมกเผ็ดโบราณนั่น คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สาวต้อยคนเดิมคลิปนี้กับสบายดีพบกันคลิปหน้าจ้า